สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับช่อง Doodi In England ค่ะ กำลังว่าจะแยกกระถางพริก อันนี้เป็นพริกพุ่มค่ะ ต้นเตี้ย เขากำลังเกิดดอก เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหนาวก่อน เลยต้องฟ้าวแยก ก็จะปลูกในบ้านผักนั่นแหละค่ะ ให้มันอุ่น หน้าหนาวก็จะใกล้มาแล้วจักจะได้กินบ่บุนี่เนาะ ปลูกช้าโพด แต่ว่าเขาเกิดดอกแล้วค่ะพี่น้องคะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปนำ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ใส่นิดหน่อยบ่ใส่หลาย ถ้าใส่หลายมันจะเค็มเกินไปค่ะ แล้วก็เป็นดินปุ๋ยหมักค่ะ ที่หมักเอาไว้ ย้านหน้าหนาวมันมาก่อน อีกบ่กี่เดือน อีกเดือนสองเดือนก็มาแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะเอาไว้ในบ้านผัก Greenhouse บ้านผัก มันจะได้บ่หนาว เขาสิได้อยู่ได้ ปลูกหลายอย่างอยู่ค่ะ ในบ้านผัก Greenhouse ส่วนใหญ่จะเป็นผักไทยอยู่ในนี่ค่ะ ต้นบักเขือเปราะ เขือคืน แต่ว่าหนาวจะมาก่อนแล้ว ก็คงกินได้ตามที่กินได้นะคะ อันนี้เนี่ยผักอีตู่ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ เพราะว่ามันปลูกยากเนาะ ผักไทยเฮาอยู่อั่นยุโรปอากาศหนาว หน้าร้อนสั่น ต้นทุนก็กำลังงามค่ะพี่น้องคะ ไปกินกับส้มตำ ตำบักหุ่งบ้านเฮาแซ่บๆ ถ้าไปซื้อเขาก็หลายบาทเติบนะคะนี่ กำหนึ่งนี่นับยอดได้เลย ผักบุ้ง แพงผักไทย ก้าบักพริกก็ยังยังอยู่ค่ะ ยังบ่ได้เอาลงหมด ใบกะเพราก็กำลังงามค่ะพี่น้องคะ กำลังงาม ย้านหนาวมาก่อนอยู่ เขากำลังต่อยอดใหม่ ใบกำลังเขียวขึ้น เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ โหระพาก็กำลังงาม ไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวกับลาบแซ่บๆ ไปซื้อเขามันแพงคักค่ะพี่น้องคะ ต้องปลูกกินเอง นับยอดได้เลยถ้าไปซื้อ ส่วนกระถางนี่สิเป็นหัวไชเท้า ยังบ่เป็นหัวอยู่ค่ะ จักสิเป็นหัวไอ้บุนี่ ที่พาพี่น้องปลูกอะค่ะ กระถางนี่ล่ะ ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่ายังบ่ได้ลงหัว ตะไคร้ก็ปลูกเอาไว้ หาได้ใส่ต้มใส่แกง บรอกโคลีกำลังงามเลยค่ะพี่น้องคะ บรอกโคลีสีม่วง ผักชีกำลังเป็นเม็ด ว่าจะเอาไปแช่ช่องแข็งไว้ค่ะ เต็มไปหมดเลย แต่ว่ามีพันธุ์หลายอยู่ก็เลยบ่เอาเป็นพันธุ์ จะไปแช่ช่องแข็งไว้ถ้าหมักหมูหมักไก่เฮ็ดน้ำซุปค่ะ เวลาหน้าหนาวมา มันบ่มี ยามหน้าหนาวจะได้มี อั่น แนวเฮ็ดกับข้าวได้ เนี่ยค่ะ มีประโยชน์เลย เม็ดผักชี รากผักชี ต้องแช่ช่องฟรีซไว้ ถอนหญ้าก่อนค่ะพี่น้องคะ เต็มเลย มันคุมต้นบักแตงโม ต้นแปะแตงโมอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็นละบาดเนี่ย นี่เด้ <gasps> ต้นน้อยๆดอก จักสิได้กินหน่วยบ่บุนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ต้นแตงโมเหลือง สิได้กินหน่วยบ่บุนี่ แต่ว่ามันเป็นดอกแล้วค่ะ เขาเป็นดอกแล้ว ค่ะบ่หนาวมาก่อน ต้องถอนหญ้าออก เคลกำลังงาม เนี่ยค่ะ เคล งามๆเลยเคลค่ะ เอาไปปั่นน้ำผักกินก็ได้ หรือว่าไปกินกับ อาหารก็ได้ ถอนหญ้าค่ะ หญ้าขึ้นเต็มเลย ต้นฟันสิงโตก็หลายหลายค่ะพี่น้องคะ เนี่ย บางคนเขากินนะ เอาไปเฮ็ดเป็นแทนเป็นแกงผักขี้เหล็ก ฟันสิงโตที่เป็นดอกเหลืองๆค่ะ เนี่ยค่ะ กระต่ายก็มากิน พวกสัตว์จั่งซี้นะก็กิน คนก็กิน บางคนเขาก็ไปเก็บนำ เก็บนำป่ามากิน รากก็กินได้ค่ะ ฟันสิงโตเขาเรียก แทนผักขี้เหล็ก ค่ะพี่น้องคะ เห็นต้นนี้บ่คะนี่ ต้นน้อยๆเนี่ย ยังบ่ใหญ่เด้อนี่ ถ้าใหญ่นี่โอ๊ย อัน ก็อันตรายคัน คือหมามุ้ยนี่ค่ะ หมามุ้ยบ้านเรามันจะคัน ภาษาอังกฤษเขาเรียก nettle nettle กินได้ เอาไปต้ม เอาไปลวกได้ แต่ว่าถ้าจับซื่อๆบ่ได้มันคือหมามุ้ยเลย มันจะคันแสบไปหมดเลยค่ะเนี่ย ต้อง ต้องระวัง ต้องใส่ถุงมือ เนี่ยค่ะ อันหนึ่ง บ่ให้เขาใหญ่ต้องฟ้าวถอน อันตราย ตกดี รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์กับน้ำ <laughs> บ่แห้งแล้ง แล้วหญ้าขึ้นเต็มสวน ต้องฟ้าวถอนออกค่ะพี่น้องเบิ่ง รกแล้วค่ะ สวนน้อยๆแต่ว่าก็งานหนักกับนี่ล่ะ วัชพืชหลาย ดูค่ะดู กำลังหลายเลยค่ะนี่ ต้นหมามุ้ยฝรั่ง เฮ็ดไปนำคุยไปนำเนาะค่ะพี่น้องคะ ทางบ้านเราเข้าพรร เข้า เข้าพรรษาแล้วแม่นบ่คะพี่น้องคะ ทำบุญตักบาตรช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะเนาะถ้าอยู่บ้านเรา อยู่นี่ก็นานๆทีได้ไปวัดไทยค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลเติบ ขับรถไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงกับวัดไทยอยู่แถวๆนี้ ค่ะ ก็สิ บ่คือบ้านเราดอกวัดไทยอยู่นี่ค่ะ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งคือสไตล์อยู่ทางยุโรปล่ะค่ะ แต่ว่าก็ เฮ็ดพิธีกรรมก็ ศาสนาเราอยู่ศาสนาพุทธนี่ล่ะแต่ว่า ก็คือว่าการอยู่การพักอาศัยของเพิ่นเนาะของพระเพิ่นก็สิต่างกันอยู่กับอยู่บ้านเราค่ะเพราะว่าอากาศหนาวเนาะ ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ได้บุญ เพิ่นมาเผยแผ่ศาสนา อยู่ทางนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ พาพี่น้องเข้าสวนมื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกค่ะมื้อนี้ เพราะว่าอั่นฝนมันเซาตกมื้อเช้าฝนตกบัดนี้ก็เลยได้โอกาสมาส่องเบิ่งสวน คิดว่า น่าสิมาดึงหญ้าได้แล้วหญ้าหลายค่ะพี่น้องคะ เต็มไปหมดเลยหญ้า นี่ล่ะค่ะ ถอนแล้วแล้วก็มาใส่เป็นปุ๋ยหมักทางนี้ค่ะเนี่ยล่ะค่ะ กองเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ ส่ำภูเขาแล้วหญ้าหลายบ่ เอาไว้เป็นปุ๋ยหมักปลูกผักปีหน้าค่ะเนี่ยค่ะเศษขยะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก compost ค่ะเนี่ยกล่อง compost ส่วนอ้ายคำหลายก็เฮ็ดรถคาราวานอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะค่ะข้างๆกันนี่ล่ะค่ะ สวนผักน้อยๆพอได้กินอยู่เนาะค่ะเนาะ สลัดถูกฝนแล้วยังงามเขียวชอุ่มเลย สุดยอดเลยค่ะเขียวเขียว ว่าจะเอาผักกาดขาวลงค่ะมันกำลังสิห่อผักกาดขาว เอาลงหม้องนี้ล่ะ ใกล้ๆกับผักสลัด อุ้ยโตนี่ มันสิห่อแล้ว เบิ่งผักกาดอันนี้กำลังงามค่ะผักกาดกรอบ แต่กี้มันนั่นผักสลัดมันผักกันคะน้ามันเบียดบัดนี้มันงามขึ้นแล้วเพราะเอาคะน้าออกค่ะ พาไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งค่ะพี่นะพี่น้องคะพี่น่ะ สลัดกรอบเป็นตาแซ่บบ่ พูน สุดยอดภูมิใจในตัวเอง <laughs> กรอบๆไปซื้อเขามันแพงปลูกกินเองคักขนาดเลย มาค่ะบัดนี้ คุยกับพี่น้องดีกว่า เดี๋ยวค่อยเฮ็ด อั่น ปลูกผักอีกทีหลัง พาชมสวนก่อนนะคะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะสวนน้อยๆ พอได้แยงเบิ่งค่ะพี่น้องคะ สวนผักน้อยๆดอกพู้นน่ะ บ่ใหญ่ มีหลายอย่าง ผักชีก็แก่แล้วล่ะ ผักหอมป้อมบ้านเรามันกำลังเป็นเม็ด เนี่ยค่ะ ส่วนเป็นดอกนี่สิเอาไว้เป็นพันธุ์มัน เป็นแรดิชค่ะ แรดิชกำลังเกิดดอกหลายแล้ว เนี่ยค่ะ บางอย่างก็กินได้อยู่ บางอย่างก็ไว้เป็นพันธุ์ถ้ามันกินบ่ได้ มาเบิ่งดอกป๊อปปี้ค่ะพี่น้องคะ ป๊อปปี้ บ่แม่นป๊อปปี้ดอก ดอกอันนั้น ดอกฝิ่นเนาะ ดอกฝิ่นค่ะ งามบ่ ฝิ่น ดอกป๊อปปี้ล่ะ ชาวอิงแลนด์เขาเรียกป๊อปปี้ เนี่ยค่ะ กำลังงาม ผัก แดดออกแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นอั่นมะเดื่อฝรั่งเป็นจั่งซี้ล่ะ สิพาขึ้นค่ะ มะเดื่อฝรั่ง นี่ล่ะ fig ค่ะ เขาเรียก fig โอ๊ย ลูกนี้รู้สึกว่าจะสุกแล้วล่ะ fig อะ ยังดกอยู่ ยังบ่อั่นสุกเท่าใดดอก ยังเขียวๆอยู่ค่ะ นี่ล่ะ ต้นส่ำนี้ล่ะค่ะ ต้นบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าหั้นสูงอยู่เอาบ่ได้ บางเทื่อก็ได้ปีนกำแพงขึ้นไปเอาค่ะ ปีนรั้วขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ เราขาสั้น เดี๋ยวมาเบิ่งบักแตงก่อนค่ะพี่น้องคะ โอ๊ย เป็นหน่วยแล้วนี่นี่ พอได้แล้วนี่จักหน่อย เดี๋ยวสิมาเด็ดเอาไปกิน เดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อน บักแตง แตงกวาอ่อนอ่อน หญ้าอยู่เทิงโนนนี่ก็หลายค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวต้องถอนอีก เดี๋ยวมื้อนี้ค่ำละ มื้อรุนก่อนค่อยสิมาถอน บักแตงกำลังเลื้อยงามเลย งามอยู่ พาชมสวนค่ะ มื้อนี้พาชมสวนบ่มีหยังหลาย ถั่วลันเตาอ้ายคำหลาย <laughs> เลาทยอยเด็ดกิน ค่ะ ปลูกหลายอยู่เดะ แต่ว่ามันหั้งบ่ขึ้น เพราะว่ามัน มันอากาศเริ่มเย็นแล้ว บางเทื่อฝนตกใส่หลายมันก็บ่ดี เนี่ยกินสดสดแซ่บ ถ้ามันเป็นเม็ดถั่วลันเตา ส่วนสลัดบ้านเราก็กำลังงามค่ะ เป็นกินกับสาคูไส้หมูแซ่บอยู่ดอกเนี่ย อ่อนอ่อนค่ะ ปลูกบ่หลายปีนี้ปลูกน้อยน้อยเพราะว่าไปอยู่ไทยโดนเพิ่งกลับมาได้สองเดือน มันนั่นสิหนาวก่อน นี่ล่ะค่ะสวนน้อยน้อยพอได้เก็บกินค่ะพี่น้องค่ะ พอได้เก็บกินอยู่ อันนี้ก็กำลังงาม งามบ่คะ เคล คะน้าอิงแลนด์ คะน้าฝรั่ง งามเลยค่ะ เคล พู้นน่ะ พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องคะ เนาะ อันนี้จะทนหนาว เคลเนี่ย มีประโยชน์ ต้านมะเร็งได้ เอาไปลวกกินกะแซ่บค่ะพี่น้องคะ พามาเบิ่งฝั่งทางนี้ เนี่ย ใบยิกยิกนี่ เนี่ยค่ะ แครอทนะคะ นี่จักหน่อยสิลงหัวแล้ว จักหน่อยสิพามาเบิ่งแครอทลงหัว เป็นจั่งใด กำลังงาม ท้องฟ้าก็โปร่งดีแล้ว แดดออกดีดีค่ะ พู้นน่ะต้นแอปเปิลค่ะ นี่ล่ะค่ะ ต้นแครอทยังบ่ลงหัวดอก รู้สึกว่ายังบ่ลงหัว พู้นล่ะอีกประมาณเดือน เดือนหนึ่งเดือนกว่า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลงหัวเนาะค่ะเนาะ แครอท มีแต่ผักนะคะ ดอกไม้ก็มีพี่น้องคะ ดอกไม้ก็มี ดอกดาวเรือง สีเขาสดดี พู้นน่ะ เป็น เป็นธงผักธงดอกไม้พร้อม ผสมกัน เพราะว่าอัน อันนี้บ่ได้เอามาลงดอก มันตั้งแต่ปีกายนี่ มันเกิดขึ้นอีกก็เลยบ่ถอน ดอกดาวเรืองมันผสมกันกับผักก็ให้มันผสมอยู่นี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี่บาดนี้ทางขึ้นมา ต้นแบล็คเบอร์รี่ อย่า โอ้ย ดำอีกแล้วพี่น้องคะ แป๊บเดียว ดำอีกแล้วแม้แบล็คเบอร์รี่ แป๊บเดียวหนึ่งพู้นน่ะ ดำอีกแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิเก็บดอก เขาดำไวเพราะว่าถ้าอากาศร้อนนี่สิดำไวค่ะพี่น้องคะ มาส่องค่ะ มาส่องบัดนี้มาส่อง ส่องมึงดูล่ะ ข้อเจ็ด บะบวบ บวบของชาวยุโรป โอ้ยกำลังหน่วยใหญ่แล้ว เกิดดอกหลายอยู่แต่ว่าเป็นอันหน่อน้อยๆยังบ่ใหญ่ปานใด บวบฝรั่งข้อเจ็ดค่ะ เขาเรียก ข้อเจ็ด เบิ่งกำลังเป็นดอกหลายแล้ว เนี่ยแหละค่ะ พอได้เก็บกินค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย พาชมสวนน้อยๆค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ โชว์แต่กินหลายก็ย้านเบื่อนะคะพี่น้องคะ พาชมสวนอยู่ในบ้านก่อนมื้อนี้นะ ชมสวนซะก่อน เพราะว่าอั่นกินหลายย้านพี่น้องเบื่อ อันนี้ดอกไฮเดรนเยียค่ะ ไฮเดรนเยีย สีชมพู ถ้าเป็นสีชมพูแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง พอสีม่วงแล้วเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีฟ้า เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ปลูกลงดินกำลังงามเลย กำลังสิเป็นสีม่วง พี่น้องเห็นบ่คะ พามาเบิ่ง กำลังสิเป็นสีม่วงแล้วค่ะ พี่น้องคะ อ่ะ สีม่วงแล้วงาม มักสีม่วงกับสีฟ้า ใกล้สิเป็นสีม่วงแล้ว เขาเปลี่ยนสีมหัศจรรย์มากเลย ถ้าปลูกลงดินน่ะจะใหญ่ไว เนี่ยค่ะ ปลูกใส่กระถางก็งามอีกแบบหนึ่งค่ะ ยก ยกไปไสก็ได้ ยกเคลื่อนที่ได้คือว่าล่ะเนาะ เนี่ยค่ะสวนผักน้อยๆอยู่บ้านอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องคะบ่มีหยังหลายมื้อนี้นะก็เลยเอามาอวด ดอกดาวเรือง ง่านี่มันหัก รู้สึกว่ามันสิตาย เนี่ย เมื่อวานนี่มันหัก มันเริ่ม มันเริ่มเฉาลงแล้วค่ะ เสียดายเนาะ ง่าที่จับอยู่นี่แหม ค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่เด้อนี่ มันยังบานบ่เต็มที่พี่น้องคะ เนี่ย บานบ่เต็มที่นี่ เดี๋ยวจักหน่อยบานเต็มที่ใหญ่กว่าหน้าเราอีกเดี๋ยวนะ พามาเบิ่งข้างหลัง บักถั่วก็มีนะคะ ถั่วฝักยาวพู้นน่ะ กำลังพันขึ้นไป ค่ะเห็นบ่คะพี่น้อง ดอกใหญ่อีหลีค่ะ เต็มสวนอยู่ บ่ปลูกแค่นี้นะคะ ปลูกลงดินก็มี อันนี้ปลูกใส่กระถางค่ะ งามเนาะ เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่กว่ามือ งามคัก สีเขา งามเนาะค่ะเนาะ สุดยอดบ่ พู้นน่ะ สีเขางาม นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้พาชมสวนค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ ทานตะวันก็กำลังสิเกิดดอกแล้วค่ะ ต้นทานตะวัน สวนผักน้อยๆค่ะ ค่ะ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มื้อนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ พี่น้องคะทุกทุกคนที่เข้ามา Subscribe ทั้งพี่น้องคนใหม่แล้วก็คนเก่าติดตามกันมาค่ะ แล้วก็ให้คอมเมนต์กันดีๆมาตลอดค่ะ กดไลค์กดแชร์นำ แล้วก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Doodi In England ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ